ทะเลาะกันครั้งนี้เขาคิดจะจบกับคุณไปเลยหรือเปล่า ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมธาโร่ด้วยนะคะสำหรับคนที่มีพลังงานแบบนี้เลื่อนฟีดมาเจอหรือตั้งใจดูก็ได้ก็แล้วแต่นะคะ ขอให้อยู่ฟังเลยค่ะนี่อาจจะมีส่วนนะใน คำทำนายในดวงของคุณนะคะ เดี๋ยวสับสดๆไปพร้อมๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้เลยนะคะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไร อยากจะบอกความรู้สึกของเขายังไงให้คุณฟังว่าเขา นะคิดจะจบกับคุณเลยไหมหลังจากที่ทะเลาะกันไปในครั้งนี้นะบางคนอาจจะทะเลาะกันเพิ่งทะเลาะกันมานะเขาคิดจะจบกับคุณเลยหรือเปล่าขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ดูจากพลังงานนะ ถามว่าเขาคิดจะจบเลยหรือเปล่าต้องบอกว่ามันมีความรู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกไม่พอใจ รู้สึกเสียใจ รู้สึกโกรธปนปนเปเปกันไปหมดเลยในอารมณ์ความรู้สึกของเขานะคะเพราะเขาก็รักตัวเอง คุณก็รักตัวเอง เขาก็มีความเชื่อของเขา คุณก็มีความเชื่อของเขา เขาก็มีความเป็นตัวของตัวเองในแบบของเขา คุณก็มีความเป็นตัวของตัวเองในแบบของคุณ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าถามว่าเขาจะเลิกกับคุณเลยไหม ต้องบอกว่าอารมณ์นี้มันก็มีวูบวาบวูบวาบวูบแวบแวบเข้ามาในความรู้สึกของเขาอยู่เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีเลย เพราะมันมีความรู้สึกเป็นตัวเป็นตน ความรู้สึกที่ บางครั้งบางทีไม่อยากแพ้เนาะคุณก็ไม่อยากแพ้เขาก็ไม่อยากแพ้ มันมีวูบวาบขึ้นมาเหมือนกันนะอ่ะขอขยายเพิ่มเติมหน่อยค่ะ แล้วเขาจะเลิกกับคุณเลยหรือเปล่า ถ้าทะเลาะกันแบบนี้เนี่ยนะ ดูจากพลังงานต้องบอกว่า อารมณ์วูบวาบก็คืออารมณ์วูบวาบ มันเกิดขึ้นกับทุกๆคน ตัวคุณเองยังวูบวาบเลยคิดว่าเลิกดีไหมหรือไม่เลิกดีถูกไหมเช่นเดียวกันเขาก็มีวูบวาบแบบนี้มันไม่แปลกนะคะ จะไม่คิดเลยก็อาจจะไม่เชิงว่าจะไม่ใช่เพราะมันมีเหมือนกันอารมณ์เขาเรียกว่าโอ้ย <laughs> เขาเรียกว่า อารมณ์ชั่ววูบนะที่มันจะวูบวาบแต่เขาก็ไม่ได้วูบวาบใส่คุณนี่เขาวูบวาบอยู่ในจิตในใจของเขาแค่นั้นเองนะแต่ถามว่าเขาจะเลิกกับคุณเลยไหมครั้งนี้ไพ่ขึ้นพลังงานของการชั่งใจเห็นไหมคะ เพราะนั้นแล้วเนี่ยถามว่าเขาจะเลิกกับคุณเลยไหมอาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นเขายังชั่งใจอยู่ แสดงว่าเขายังคงมีความรัก ความรู้สึกดีๆนะความเป็นห่วงเป็นใยความรู้สึกที่อยากจะไปต่อกับคุณอยู่นะ แต่มันก็มีบ้างแหละที่อาจจะมีอารมณ์โกรธอารมณ์ไม่พอใจ อารมณ์เสียใจ อารมณ์หงุดหงิดใจนะกับการทะเลาะเบาะแว้งเพราะมันการทะเลาะเบาะแว้งบ่อยๆ มันก็เป็นถ้าทะเลาะเพื่อเข้าใจมันโอเค แต่ถ้าทะเลาะแล้ว ทุ่มหรือเขวี้ยงอารมณ์ใส่กัน มันบั่นทอนความสัมพันธ์ มันก็ไม่แปลกที่เขาจะรู้สึกแบบนี้ แต่ถ้าถามว่าเขาจะเลิกไหมดูจากพลังงานยังค่ะ